โอเค <laughs> แต่ช็อตเมื่อกี้ <laughs> โอเคเมื่อกี้คอนเทนต์อันนี้เอาจริงแหละเอาจริงแหละ
เพิ่งเคยเจอเลยโดนฝรั่งเล่นอย่างงี้ ไม่ไหวเลย
เฮ้ยฝรั่งเหรอเห็นพูดไทยชัดเลยนะ ใช่ที่เป็นผู้หญิงเหรอผู้หญิงอ่ะ
ใครอะ
แบบแบบหมายถึงไม่ใช่ตัวละครนะหมายถึงคนอ่ะ
เหรอ
เออเออใช่คนที่แบบเป็นเป็นเขาเป็นผู้หญิงเว้ยเขาก็เดินไปเล่นกระจกเลยแล้วเขาก็ปล่อยเพื่อนเขาตายอยู่สามสี่คนตอนนั้นสี่คน
เขาเป็นเขาเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอพี่เขาเป็น คนต่างชาติไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคนคนไทยคนไทยจริงคนไทยเลย เป็นคนไทยแล้วเป็นผู้หญิงเออ แล้วทีเนี้ยแม่งก็พาเพื่อนไปตายหมดแล้วตัวเองก็รอดแล้วเกือบจะรอดแต่ตายคนที่สามเออ
เจ้าช่างบังช่างบังอาจ ข้าจะฆ่าเจ้าอนาคินไม่ใช่ อ๋อเย็นว่ะอากาศเย็นมากเลย โอ้ยเข้าบ้านมาบอกเลยอะดุจังอะ
เอาด่านสักว่างเลย แล้วมือใหม่สองคนโอ้โห
นี่ไอ้ก็ มีกระจกนี่นี่
เฮ้ย รอยตาไม้เหรอน่ากลัวมากอะรอยตาไม้ เอ๊ะ อันไหนคือเปิดไหนคือปิดเนี่ย
จะหาไหมหรือว่าจะหาก่อนถ้าหาไม่ไหวก็บอกได้นะเจอกันนะ
อ้าวไม่ใช่ไพ่เหรอ ไม่งั้นก็หาห้องเลยก็ได้มันคงไม่เวอร์เหมือนตาเมื่อกี้หรอก
แฮ่
นี่เราออกมาทำอะไรข้างนอกวะเนี่ย
ไม่ใช่ summon circle ว่ะแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย คัทเอาท์แน่อยู่ห้องหลังห้องครัวผมฝากดูทีดิ
อ่าเอ้ยเจอวีจาตรงเนี้ย ตรงห้องห้องไหนวะที่มันมีห้องนอนอ่ะแล้วข้างในห้องนอนก็จะมีห้องอีกทีนึง
เออมีการโอยใจอยู่ถ้าอยากจะหาก็หาได้
เออ มีน้องหมีอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
แต่ระวังค่าสติหน่อย
วิใครแห่ใครแห่
แง่ให้กูเลยละกัน
แห่ใส่ให้ทำไมแห่ทำไมใครแห่
แง่หน้าบ้านเลย
Where are you
ห้องทานข้าวอ่ะหน้าบ้านเลย
Goodbye Goodbye
ห้าเหรอ
Goodbye อ่าอยู่ living room อ่ะ living room มันชอบไอ้ active ตรงไหนวะ
ลงบันไดมามันแห่กูเลย
ไม้กางเขนนี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ต้องต้องโยนทิ้งไว้แถวที่ผีอยู่ครับ
ไม่แห่อย่าอย่าทำนิสัยอย่างนี้กับเราอย่าอย่า อย่าแห่ใส่อย่า
ผมรอดู ghost orb อยู่
ก็ว่าอยู่ทำไมเข้าบ้านไปแล้วมันหันเอ้ยมันแห่ใส่ มันโยนของใส่นี่ไง
ไอ้แถวนี้มันมีที่ไหนซ่อนบ้างอะ
แล้ว อี เอ็ม เอฟ มันก็ขึ้นเลเวลสี่แค่นั้นเลย
Ghost do something where are you Ghost Ghost เอ๋ย Ghost จ๋า
เดี๋ยวผมเอา
ที่ไหนมันแอบได้บ้างเนี่ย
เว้ย มันเปิดประตูตรงนี้ว่ะ ห้องครัวปะเนี่ย
ไม่เออเราเล่นแล้วมันบอกว่า living room อ่ะ
Living room เหรอ
เออ
ห้องนั่งเล่นนะ
เออใช่ตรงเนี้ยไม่ใช่เหรอ
ปิดกระดานยัง
ไอ้จบแล้วจบแล้ว
โอเค อยู่ห้องนั่งเล่นแต่มาหากูเนี่ยนะ มาหากูยันหน้าบ้านเลย
เคลียงแบบบลูทูธเปล่า
ไม่ตอบอะไม่ตอบ spirit box เลย
ไม่เห็นออฟเลย เอ้ยลืม ลืมลืมใส่ดอทเดี๋ยวนะ
ขึ้นชั้นสองดีไหมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกางเขน
เฮ้ยเสียงเสียงอะไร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 
เขียนเนาะ
ไม่ไม่
หันหันหันมันหันที่ผมอยู่นอกบ้านมันหันมันหัน
ยังยังยังไม่หันไม่หันไม่หัน
ดีแหละที่เราได้ยินเสียงอะมันจะได้ยินเสียงอะไร
นึกว่าหันนั้นอ่ะ
ไอ้
เออมันมันมันเขียนใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวนะมัน มันไม่เขียนไม่เราจะได้ยินเราได้ยินเสียงแห่เราตะโกนออกมายังไม่เห็นว่ามันเขียนนะ แต่แต่เรามองไม่เห็นอะไอ้ อ๋อไฟฉายนี่เจอแล้ว ดอท
ลองปิดไฟเปลี่ยนดูแบบ มันอยู่นี่แต่กางเขนโดนเผานู่นงงเลย
หรือว่ามันย้ายห้องได้อะอันนี้หมดหมด nightmare ปะ ถ้า nightmare น่าจะย้ายห้องแล้วปะ
อ๋อผีเดินผีเดินอยู่ ผีเดินนะจ๊ะไม่ใช่เวท มีรอยเท้า
ตัดเวททิ้งได้ตัวหนึ่ง <coughs> ว้าย
มี DOTS เหรอหรืออะไร อ๋อมาไล่มาไล่เหรอ
มันอีเวนต์เฉยๆอะ
เอออีเวนต์ใส่
อีเวนต์อีเวนต์ เมื่อกี้เป็นตัวเลย
เออเป็นผีผู้หญิง
โอเคผมทำ quest ครบแล้ว
ผู้หญิงจูออน
เอ้ยใคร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 ถือ fingerprint ป่ะเมื่อกี้มันเปิดประตูใช่ปะ
ผมผมผมใช่ใช่ใช่ตรงไหน
มันเปิดประตูมันเปิดประตูตรงเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยสักที่หนึ่ง
เออแถวๆเนี้ย
มาให้อยู่ หลังปะหลังประตูไม่มี ไม่มี
ฮัลโหล Can you talk? Are you angry? How are you?
ไม่มีเลยวะหาหาไม่เจอเลย
Where are you?
เช็คสวิตช์ไฟก็ไม่มี
อุ้ย ทำไมมัน
ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายได้
นะ มันอีเวนต์บ่อยจังอะ
ไม่ถึงห้า อีเวนต์ไม่ถึงห้าเลย กูตาย
มีคนตายแล้วครับมีคนตายแล้วครับทุกคนออกมาเลย
ออกได้ก็บ้าแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้
<coughs> โอ้ยเล่นจนเจ็บคอ ตายแล้วกู ไม่รู้ที่แอบมา หวัดดีจ้ะแม่สาวน้อย
หมดเลยตอบไลจูนะคิดว่าเป็นไลจู
ตายคนที่สองครับ
คิดว่าเป็นไลจู
เออ
ตอบไลจูไปก่อน
เราเราถือกล้องมันก็โดน
อืมผมตอบเป็นไลจูไปก่อนนะน่าจะไลจูนะ
อะ
เฮ้ย โอ้ไมลิง
เร็วมากยังไม่ทันได้ตอบเลย
ทำไมทำไมมันล่าไม่หยุดแล้วเนี่ย
เออ
มันเริ่มแห่แห่แห่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็โดนละ
เป็นไมลิงได้ไง เสียงเท้ามันมันดังมากเลยนะมันไม่น่าใช่ไมลิงอ่ะ แม่ง มันควรปรับนะเนี่ยไมลิงเนี่ยจริงๆเห็นเขาบอกว่ามันควรปรับได้มันมันต้องควรปรับอะไมลิงอะ เสียงเท้ามันอยู่ดีมันก็ดังบ้างมันก็เบาบ้างอะ
มันมันบั๊กหรือเปล่า
โอ้เหมือนบั๊กบ้าง
นี่มาเวล
พูดเลยก็กำหมัดเลยวะ
กำหมัดอะไรยาอย่าต่อยผู้หญิงดิโถ
ไม่ต่อยไม่ไม่ต่อยกับต่างชาติแล้วแหละไม่ไหวละ โคตรโคตรโหดเลย เอาตรงนะชาติผมไม่เคยผมไม่แบบอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเขาเคี่ยวบางกระจกไม่เป็น
อย่างน้อยแบบแกล้งนิดแกล้งหน่อยเออไอ้เหี้ยแต่ไอ้นี่มันแกล้งหนักเกิน ไอ้เกมที่ไอ้เกมที่ผ่านผ่านมานี่เออพอพอว่าอยู่นะแบบเออพอแห่ใส่หูอะไรเงี้ยเปิดเพลงอะไรเงี้ยเออพอว่าอยู่ไม่ได้เสียงดังอะไรมาก แต่ไอ้เนี่ยมึงทำกระจกแตกแล้วกูตาย
โอเอนะเบบี
อย่างแย่เลย
เนี่ย เราอุตส่าห์พาผู้หญิงเข้ามาปลอบใจ
เจอผีแล้วที่อยู่ห้องน้ำมีกระดูกด้วย
ไม่เร็วจังอะ
เกมเร็ว speedrun เนี่ยมันไม่อยากไม่อยากเล่นโหมดง่ายกับพวกนี้แหละแม่งมันแย่ตรงที่ว่ามันมัน interact เร็วมากเลยอะดูดิ
ไม่มันเอาไว้สำหรับทำ speedrun ได้นะ ขอเก็บกระดูกหน่อยฮะ
เอออ่าอ่าตุ๊กตาบูดูไป
จะเล่นเหรอ
ฝากทายหน่อยผมไม่ได้เอาเอ้ยผมไม่ได้เอาอันนี้ไป
เดี๋ยวนะก่อนก่อนก่อนเล่นบอกเราก่อน ขอเซ็ตของก่อนนะจ๊ะ
มี fingerprint นะ
โอเค
โอ้
หาที่แอบรอรอ
เรามีที่แอบประจำตัวอยู่ วิมีหิมะเต็มไปหมดเลย ดีฮะ ผีอยู่ห้องไหนอะ
น่าน่าจะอยู่น่าจะอยู่ในห้องน้ำนะอาจจะเพราะผมก็ไม่แน่ใจ
แล้วของอะไรของคืออะไร
แต่ ของคือวูดูไง
อ๋อ เออว่ะ จะและโอ้แสบตา
จ้าเหลือเกิน อ้าวแล้วเจอีกคนนึงเขาไปไหนละ
<laughs> เขาอยู่ข้างนอก
อ๋อ
แต่
ทิ้งไฟฉายไว้นึกว่าหลุดไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นไฟเล่นไฟ
หึ
เล่นไฟเล่นไฟผีเล่นไฟ
นั่นไฟคืออยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยชีตกใจคน
ว่ากลายเป็นผีไปซะแล้ว
โอ้ย
เอาจะมาอันนี้ไว้ไหนอะห้องไหนอะ
ตกลงมันอยู่ห้องครัวหรือมันอยู่ห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้อะเอ้ยฟีด
ไม่ฟี
ฟีดฟีด
อ่าโอเคมีฟีดจริงด้วย
เซ็ตเจ้าปัญหาด้วยนะแต่ไม่เห็นออฟอะไม่ใช่มิวมิกอะ ไม่เห็นออฟเลยอะ ไม่มีออฟเลย
มีมีสี่นิ้ว
สี่นิ้วแสดงว่าเขานิ้วกุดใช่ไหมเขาโดนตัดนิ้วด้วยมีดนี้หรือเปล่า
ไม่หมายถึงนิ้วนิ้วนิ้วยาวไงที่มันนำกับนิ้วโป้งอ่ะ
อ๋อแล้วนิ้วโป้งเขาหายเหรอ
โทษทีโทษที เออ นิ้วโป้งหาย
โอ้ น่าสงสาร
กินตัวเอง
เอาตุ๊กตา
ตายแล้วผีไม่ตอบเลย
ตุ๊กตาอยู่ไหนเราจะขโมยออกมาห้ามเล่น <laughs> ทุกคนห้ามเล่นตุ๊กตาไม่เอาเหมือนตาเมื่อกี้
โอเคแทงใจดำ
<laughs> ไม่เอาทุกคนห้ามเล่น
แทงใจตุ๊กตาไปเลย
เอานะพูดนะ
เฮ้ยเขียนแล้วจ้ะ อุ้ยเดมอนกูไปแล้วจ้ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
จริงปะเนี่ยเดมอนเหรอ
ทำไมจังอ่ะ
ทำไมมันไวจังอะ
เดมอน
เดมอนอ่ะจะถ่ายผีหรือจะอะไรเปล่า เดี๋ยวจุดสมัครให้ แต่ เดมอนมันก็โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เราเราแค่ถือตุ๊กตาเราก็ผิดเหรอ ถือเดี๋ยวแค่หยิบหรอหรือว่าตุ๊กตาตัวนี้มันแบบฝังตัวไอ้นี่เอาไว้ ฝังฝังน้องเอาไว้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
โอ้โหเล่นวูดูไม่บอกเลย
เหี้ยไม่รู้ว่ากดครั้ง
เล่นวูดูไม่บอกเลย
ไม่รู้ว่ากดครั้งแรกมันโผล่เลย
แทงใจดำตั้งแต่เข็มแรกเลยโอ้โห
ไอ้ใครจะไปรู้ว่ากดครั้งที่หนึ่งชึบมันออกมาเลยอ่ะเอามันกดได้กี่ครั้งอ่ะ
มันมันจริงๆมันกดได้เรื่อยๆจนกว่าจนกว่าจะโดนหัวใจอ่ะแต่อันเนี้ยแม่งโดนหัวใจเลย
เอาโอ้ดวงดีดวงนี้แต่ครั้งแรกเลยเหรอ
แทงใจดำไปเลยเข็มแรก
ดวงดีดีว่ะ
พี่บอกกูเจ็บนะกูโดนแทงใจดำตั้งแต่เข็มแรกเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่แฮงแมนแล้วนะ <laughs> เคลียงทิ้งก่อน
โชคร้ายจังอะพี่ทำไมพี่โชคร้ายจัง
<laughs> เราเราแม่งไม่เคยโชคดีเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้เราอยู่ช่วง ชมรมขนหัวลึก
โอ้ยเจอผีขนาดนี้สติค่าสติไม่ลดอีกเหรอเนี่ย
นี้เราอยู่กับ <laughs> มันยัง มันยังไม่ถึงเลย อันนี้คืออะไรอะฮันเหรออุ้ยฮันแล้วครับตอนนี้ผีกำลังออกล่าแล้ว มีเด็กจะขโมยรถหนึ่งคนนะฮะเดินวนๆรอบ เพื่อเช็คหาว่ามีอะไรน่าขโมย ไหนบอกกลัวผีไงเนี่ยเราก็แสดงความกล้าออกมาแล้วเห็นไหม อ๋อฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมแกถึงกล้า มีสาวอยู่ในนั้นใช่ไหมแกถึงกล้าฉันรู้แล้ว
ไม่ใช่เว้ยอย่ามั่วอย่ามั่วสิ นี่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง
รอ โอ้โหผู้หญิงเข้ามาแบบสตาร์ททันทีคืออะไรวะ
ไม่ไม่ไม่เคยเจอ demon แบบนี้ไงไม่เคยเจอ demon ที่มัน งงงงงวยๆอย่างเงี้ย
เฮ้ยน้องเขาเกิดมาเพื่อ speedrun เฉยๆไม่ได้เกิดมาเพื่อล่า
อ๋อโอเค
เฮ้ยเนี่ยอีกอีกนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ยรถอีกนิดเดียว
เอออีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะ
เออรถอีกนิดเอ้ยผ่าน quest แล้วนี่หว่าเออออกมาออกมามา
ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว
<laughs> ผ่าน quest แล้วไปไปไป
เออ easy ว่ะขอยากๆกว่านี้ได้ไหม
จ้ะ แหนสาวมาแม่งเบ่งกล้ามใส่โอ้โห
ไม่เกี่ยวเลยเจ๊
โอ้โห
ไม่เกี่ยวเลย
ตอนฉันมานี่โคเข็นฉันเป็นจะตาย โอ้โห
ผมก็เรียกปกติของผมอยู่ละ อย่างเงี้ย
อะ
เจ็บคอเลย